พูดถึงเรื่องของคนหายหน่อยเวลาเราคนหายหรือของหายเราจะไม่สบายใจใช่ไหม
ก็ต้องไปแจ้งความไว้ก่อนล่ะ
เราต้องแจ้งความค่ะแต่ว่ามันไม่ใช่เฉพาะคนที่ไปแจ้งความนะเพราะว่าล่าสุดเนี่ยน้องหมาแฟนเขาหายตัวไป
เออ ฮะ เฮ้อ เฮ้ย
สุดท้ายเขาก็ต้องไปแจ้งความเหมือนกัน
เดี๋ยวนะอย่าบอ้กว่าน้องหมาบุกโรงพักนะ
โอ ใช่บุกโรงพักแจ้งความค่ะแฟนหายอะเรื่องราวเป็นไงไปติดตามพร้อมกันค่ะ
เฮ้ย โอ้แม่เจ้า
เนี่ยล่ะค่ะเจ้าทุกข์ค่ะเครียดมากเลย
<chuckles> โอ้ย
คือน้องข้าวพองเนี่ยแหละค่ะเป็นพันธุ์ลาบราดอร์เพศเมียเขาพาคุณโอภาส
<chuckles>
<laughs> พาเจ้าของนะคะ
น้องหมาพาเจ้าของมาแจ้งความ
ใช่ค่ะเขาบอกว่าคุณข้าวตังลาบราดอร์เพศผู้น่าจะเป็นแฟนของคุณข้าวพองเนี่ยหายตัวค่ะ
โอ้โฮ ข้าวตังหายออกจากบ้าน
คือคุณข้าวพองเขาบอกว่าเห็นคนเนี่ยอุ้มขึ้นรถกระบะหน้าค่ายไปเร่งติดตามให้หน่อยเพราะว่าหายไปสามวันแล้ว
<chuckles> โอ้โฮ
คือคุณข้าวพองเนี่ยตอนนี้กินไม่ได้นอนไม่หลับตอมใจกันไปเลยเออ
อาหารเม็ดก็ไม่กินโอ้โฮ
ใช่แฟนหายอะทำยังไงล่ะ
<chuckles>
เรื่องนี้มันคือเรื่องจริงๆนะแล้วก็เรื่องจริงเนี่ยก็คือเกิดขึ้นที่สภ.เมืองกระบี่ค่ะร้อยตำรวจตรีโอภาสบัวคำโคตรอายุห้าสิบสามปีก็เป็นรองสารวัตรงานป้องกันปราบปรามกองร้อยตชดที่สี่สองหกกระบี่เขาเข้าแจ้งความค่ะ
ครับ โอ้โฮ
แจ้งความแบบนี้ว่าสุนัขที่เลี้ยงไว้เพศผู้อายุสามปีแปดเดือนพันลาบราดอร์ชื่อน้องข้าวตังเนี่ยหายออกจากบ้านพักภายในค่ายตชดที่สี่สองหก
โอ้โฮ
ไปเมื่อวันที่สองพฤศจิกายน
ใครกล้าล้วงคองูเห่านี่อยู่ในค่าย ตชด.
โอ้
แท้ๆนะฮะ
หายไป
ครับ
จนถึงขณะนี้ก็ยังหาไม่เจอแต่ไปถามคนแถวที่พักบอกว่าเห็นว่ามีคนลงจากรถกระบะสีดำแล้วก็อุ้มน้องเข้าตังไปก็เลยอยากให้ตำรวจเนี่ยติดตามหน่อยโดยร้อยตำรวจตรีนะคะโอภาสเล่าถึงที่เจ้า ข้าวตังหายไป
ครับ
คือตนเนี่ยออกมาซื้อข้าวให้กับสุนัขสายพันธุ์ลาบราดอร์สองตัวคือเลี้ยงไว้สองตัวก็คือข้าวตังกับข้าวพองเนี่ยแหละ
ครับ
พอกลับถึงบ้านข้าวตังมันหายไปแล้ว
โอ้โฮ
ตัวเองเนี่ยก็ร้อนใจออกตามหาถึงหน้าค่ายตชด
ครับ
สอบถามเจ้าหน้าที่บอกว่าข้าวตังเนี่ยเดินออกไปด้านนอกริมถนนหน้าค่ายแล้วก็หายไป
อา
ทีนี้ไปสอบถามชาวบ้านก็อย่างที่บอกค่ะว่ามันมีรถกระบะสีดำเนี่ยมีคนลงมาอุ้มตัวข้าวตังไป
เฮ้ย
ปัญหาที่เกิดขึ้นหลังจากข้าวตังหายไปคือคุณข้าวพองเนี่ยคู่ทุกข์คู่ยากของเขาเนี่ย
โอ้โฮ ครับ
เขาไม่ยอมกินข้าวกินปลาเลย
โอ้โฮก็แฟนหายไปตั้งสาม
ใช
วันไง
่ คือกินแต่น้ำแถมมีอาการเสื่องซึมพูดด้วยก็ไม่พูดด้วยคอตกหางตกอะไรแบบนี้
โอ้โฮ มันก็เหมือนกับคนนั่นแหละเวลาแฟน้ไม่รับโทรศัพท์เป็นไงน้องเนย
โอ โหมันเหี่ยวใจไปหมดเลยโอ้โหสะเทือนตัวเองเลยค่ะ
<laughs>
<laughs> เมื่อพาออกไปที่หน้าประตูค่ายเขาก็จะพยายามชะเง้อมองหาแต่ข้าวตังอยู่ตลอดเวลาดูดิ
อื
คือเขาว่าเห็นแล้วก็สงสารเหลือเกิน
ม นี่ ๆโอ้ นี่มอง ดูๆๆ
เนี่ยคือเขามองเออเมื่อไหร่จะกลับมาสักที
ๆ ๆๆขึ้นรถคันไหนไปนะ
เอ อ
เออ ตังจ๋ารีบกลับมาหาพองเถอะ
เนี่ย ข้าวปลาไม่กินเลย สุดท้ายเจ้าของทนไม่ไหวมาแจ้งความแล้วกัน คือแจ้งความเนี่ยเขาอยากจะให้ช่วยตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามจุดต่างๆหน่อย
ครับ
ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเจ้าข้าวตังเนี่ยมันหายไปทางไหนกันแน่
อา
จะได้ออกติดตามตัว ส่วนตัวคุณโอภาสเนี่ยเขาเชื่อว่าน่าจะเป็นการขโมยข้าวตังไปเลี้ยง
ก็เป็นไปได้นะ
เอออ่ะเดี๋ยวเราไปฟังเสียงคุณโอภาสเล่ากันหน่อยค่ะ
และทีนี้ปัญหาใหญ่ของมันที่ตามมาก็คือไอ้ตัวที่ยังอยู่กับเราเนี่ยมันไม่ยอมกินอาหาร มันไม่ยอมกินอาหาร นี่ก็สามสี่วันเข้าไปแล้ว ก็กินแต่น้ำอย่างเดียว อาหารไม่ยอมกินข้าวหรืออะไรก็ไม่ไม่แตะเลย
ครับแล้วได้เบาะแสยังไงบ้างฮะขณะนี้ครับ
ก็ตอนนี้เห็นมีชาวบ้านเขาบอกว่า มีรถปิกอัพอะนะแต่เราก็ไม่รู้ว่ามันจริงเท็จขนาดไหน ยกขึ้นรถแล้วก็ไปมุ่งหน้าไปทาง คลองท่อมทางหนองสอน
ครับ
ก็ข้อมูลเราก็ได้มาแค่นี้ที่ตอนนี้เราก็ต้อง ประสานทาง เซเว่นมั่งทางบริษัทที่มีกล้องที่อยู่ใกล้เพื่อดูแกะรอยดูว่ามันไปทางไหนกันแน่
พอสัมภาษณ์เจ้าของเสร็จใช่ไหมทีมข่าวพยายามจะไปคุยคุยกับน้องเหมือนกัน
อ่า อืม นี่ไง น้อง
น้องก็เศร้าไงเออ
น้องเศร้าอยู่นี่ไงความรักความผูกพันของทั้งข้าวตังข้าวพอง
เออ
คือเขาซื้อไว้เมื่อสามปีก่อนค่ะตัวละสี่พัน
เออ
บาท
ครับ
ดูสิเขาเลี้ยงรักเหมือนลูกค่ะ แล้วที่ผ่านมาสองตัวเนี่ยเขาก็จะออกมาวิ่งเล่นในค่ายนะ ไม่ได้รบกวนใคร ที่สำคัญสุนัขพันธุ์นี้เขาแสนรู้ เชื่องไม่ดุ แล้วก็เป็นที่รักของคนในค่ายเนี่ยแหละ อาจจะมีคนเห็นแล้วเอ็นดู แล้วก็เลยเอาไปหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
จริงๆเรื่องแบบนี้นะ มันเป็นเรื่องที่แบบว่าละเอียดอ่อนเหมือนกันนะ
อืม ใช
มันมีความรู้สึกไงคือไม่ว่าจะเป็นคนเป็นสัตว์มันมีความรู้สึกเหมือนกัน
่ เขารักของเขาอะ จริง
เผลอๆตรอมใจนะเอาจริง
ใช
ๆนะฮะ
่โอ้โห ใครดูข่าวแล้วเอาไปเนี่ย เอาไปคืนเขาเถอะสงสารข้าวพอง
เอามาคืนเถอะเงี้ย จากข้าวพองเดี๋ยวไม่ได้กินข้าวจะค่อยๆแบนแบนลงเออ
คือเป็นข้าวเหี่ยวแทนนะโอ
นั่นน่ะสินะฮะ
้
เอาอันนี้ละกัน เอาน้องหมอนหมาบ้านน้องเอ๋ยไปอยู่เป็นเพื่อนก่อนไหม
คราวนี้อาจจะไม่เหงาเลยนะทีนี้เออ
เออ แล้วน้องหมอนก็อาจจะไม่กลับมาหาน้องเอ๋ยละ
ลืมไปเลย อะไรอย่างนี้เจอเพื่อนนะ
อ่ะ ก็ถือว่าถ้าใครเอาไปนะครับ
ขอให้เจอนะเอามาคืนเถอะ
เอามาคืนด้วยละกันนะครับ ชมข่าวติดปากนะครับ ที่ออกอากาศสดแล้วบางครั้งคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะพลาดไม่ได้ชมฮะสามารถไปติดตามได้ใน YouTube รับชมย้อนหลังนะครับ ไปชมเสร็จแล้วครับ กด Subscribe ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะพลาดข่าวสำคัญแล้วก็ความสนุกสนานครับ